ดัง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 เลย คุณจะส่งกันแล้วสุขใจ คุณจะส่งให้เราสุขใจ คุณจะส่งให้เราสุขใจ อันนี้
อันนี้ก็ให้พี่ถ่ายที่พานนั่นของ
ต้องสวยด้วย
เอาที่ใหญ่อันนี้ไม่นาน
โมเมนต์สุดน่ารักและน่าประทับใจที่สุดเลยล่ะค่ะ ระหว่างพี่ๆ FC ของน้องเกลนะคะ FC ของเจ๊เกลของเราเนี่ยเป็นพี่ FC จากเวียดนามค่ะ มีของฝากมาฝากน้องเกลของเราอีกแล้วล่ะค่ะทุกคนค่ะ ซึ่งเหตุการณ์นี้น่าจะเกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์นะคะ ที่น้องเกลไปยิมของป้าป้าน็อตที่ร้านกาแฟ Two Thunder นะคะทุกคนค่ะ ซึ่งพี่ FC นะคะก็มีการแวะมาหาน้องเกลของเรานะ แล้วก็มีการซื้อของเล่นมาฝากเยอะแยะเลยนะ แต่น้องเกลของเราก็ไม่น้อยหน้าค่ะ ก็มีว่าวมาฝากพี่ๆด้วยเมื่อวันเสาร์น้องเกลของเราไปเล่นว่าวมาใช่ไหมทุกคนที่ไอคอนสยามก็มีติดไม้ติดมือมาฝากพี่ FC จากเวียดนามด้วยน่าจะนัดแนะกันแน่ๆเลยค่ะทุกคน น่าประทับใจที่สุดเลยและได้ของเล่นเยอะนะคะ น้องเกลก็ไม่ลืมคิดถึงพี่พากับพี่สายนะ โดยบอกว่ากล่องนี้เราเอาให้พี่สายพี่พาได้ไหมน่ารักที่สุดเลยนะคะ นอกจากมีว่าวมาฝากพี่ๆ FC จากเวียดนามแล้วนะคะ ครั้งนี้น้องเกลของเราก็มีการโชว์พิเศษให้พี่ๆได้รับชมด้วยค่ะ โดยการฟ้อนนะคะ พร้อมกับร้องเพลงรำวงวันลอยกระทงด้วย เดี๋ยวเราไปรับชมความน่ารักกันเลยนะคะ
ของเล่นที่มันเป็นกับข้าวกับข้าวแล้ว
เดือนที่
สองน้ำก็นอง
เต็มทะเล
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้อง
แก้วออกมาน้ำลง ลำบงบันลอย ลำบงบันลอย
ดัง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 เลย
คุณจะส่งกันแล้วสุขใจ คุณจะส่งให้เราสุขใจ
อีกรอบอีกรอบนึงอีกรอบนึงอีกรอบ ของเล่นที่มันแต่ว่าจะมีว่าวมา แต่ว่ามีว่าว
นี่มีว่าวด้วย เดี๋ยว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 
อันนี้ ก็ให้พี่ถ่ายที่พานนั่นของ
เอาไม่ให้หมดเลยไม่ให้หมดเลยอะไรก็กัก
เอาที่ใหญ่อันนี้ไม่นาน